วันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังว่าทำไมท่า Dumbbell Side Lateral Raise คือท่าที่คุณขาดไม่ได้เลย ถ้าคุณอยากจะมีหัวไหล่ที่กว้างขึ้นและปูดขึ้นครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมารู้ก่อนนะครับว่าหัวไหล่ด้านข้างของเรา หรือว่า middle deltoid ของเราเนี่ยทำงานยังไงทำไมมันสำคัญต่อการสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ให้กว้างขึ้น โดยกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับจะมีอยู่ สาม มัดหลักๆนะครับ คือ หนึ่ง anterior deltoid คือไหล่ด้านหน้า ใช้งานหนักจากท่า shoulder press และ bench press ครับ สอง middle deltoid หรือบางคนอาจจะเรียกว่า lateral delt คือไหล่ด้านข้างนั่นเองครับ ช่วยเพิ่มความกว้างของหัวไหล่ด้านข้าง และ สาม posterior deltoid ช่วยทำให้ไหล่ของเราเนี่ยดูสมดุลและหนาขึ้นครับ พูดง่ายๆคือมันทำให้ไหล่ของเราเนี่ยดูกลมนั่นเองครับ ปัญหาคือถ้ากลุ่มที่กดหรือ pressing movement เช่นท่า shoulder press หรือ bench press แทบไม่ได้ใช้หัวไหล่ด้านข้างเลยแบบเต็มที่นั่นเองครับ ไม่เหมือนกับท่า dumbbell side lateral raise คือท่าที่จะช่วยทำให้ไหล่ของคุณเนี่ยดูกว้างขึ้นและปูดขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูว่าเราจะสามารถเล่นหัวไหล่ด้านข้างของเราให้ได้ผลสูงสุดและเห็นผลเร็วที่สุดเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง หนึ่ง ฟอร์มที่ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมากๆครับ หนึ่ง งอข้อศอกเพียงแค่เล็กน้อยประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาเพียงเท่านั้นนะครับ สอง ยกดัมเบลขึ้นถึงระดับหัวไหล่ของเรานะครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศา ไม่ต้องยกสูงเกินไปครับ สาม หยุดค้าง หนึ่ง วินาทีในจุดที่สูงที่สุด แล้วค่อยๆลดช้าๆนะครับ สองถึงสาม วินาที สิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะครับคือ หนึ่ง ใช้การเหวี่ยงตัวในการยก สอง ยกสูงเกินหัวไหล่ของเราครับ จะใช้ trap หรือว่าบ่าของเรามากกว่าหัวไหล่ด้านข้าง สาม ใช้น้ำหนักเยอะเกินไปจนคุมฟอร์มไม่ได้ จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ผมเคยเล่นหนักเกินไปครับ แล้วคิดว่าการใช้ weight เยอะๆจะทำให้หัวไหล่ด้านข้างของเราเนี่ยใหญ่ขึ้น แต่กลายเป็นว่าผมใช้ trap และโมเมนตัมมากกว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่จริงๆครับ ผมเลยลองลดน้ำหนักลงมาให้เหลือเพียงแค่ หกไม่เกิน สิบ กิโลกรัมในการเล่นท่านี้ และเน้นการทำจำนวนครั้งให้เยอะขึ้นครับ สิบสอง ครั้งจนถึง สิบห้า ครั้ง หรือบางทีอาจจะทำมากกว่านั้นก็ได้ให้จนหมดแรงครับต่อ หนึ่ง เซต และหลังจากนั้นนะครับผมรู้สึกว่าหัวไหล่ด้านข้างของผมเนี่ยทำงานจริงๆครับ แทนที่จะเป็นบ่า และไหล่ด้านข้างของเราก็เริ่มรู้สึกว่าปูดขึ้นมาอย่างชัดเจนครับ และอย่างที่สามนะครับคือเทคนิคพิเศษเพิ่ม intensity หรือว่าความเข้มข้นนั่นเองครับ หนึ่ง ใช้เทคนิค drop set ครับ ทำจนหมดแรง ลดน้ำหนักลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และทำต่อจนล้า สอง partial rep ถ้าเกิดว่ายกไม่ไหวแล้ว ทำเพียงแค่ครึ่งทางประมาณ สี่สิบห้า องศาในการยก สาม slow eccentric ลดน้ำหนักลงให้ช้ากว่าเดิมครับ ประมาณ สามถึงห้า วินาที และในโปรแกรมการฝึกของเราเนี่ย เราจะวางแผนโปรแกรมยังไง ให้พัฒนากล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างของเรา ให้ได้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดและเร็วที่สุดครับ อันดับแรกนะครับคือเราอาจจะฝึก ส สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ครับ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยรับโหลดที่มากขึ้น มีการทำงานอยู่ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมวันพักด้วยนะครับ เราอาจจะไม่สามารถที่จะเล่นติดกัน สาม วันได้ เราควรจะเล่นเช่น จันทร์ พุธ และศุกร์นะครับ สองนะครับทำ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซต เล่นทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เซตครับ ตัวอย่างโปรแกรมการฝึกนะครับที่ทำให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ของเราทำงานอย่างเต็มที่และได้ผลเร็วที่สุดครับ คือ หนึ่ง เราจะเล่นท่า Dumbbell Shoulder Press เล่นทั้งหมด สี่ เซต เล่น แปดถึงสิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซตครับ สอง เล่นท่า Dumbbell Side Lateral Raise หรือว่าจะเป็น Cable ก็ได้นะครับ เราจะเล่น สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง หรืออาจจะเล่นให้หมดแรงเลยครับ เราจะเล่นทั้งหมดนะครับ สี่ เซต ท่าที่ สาม เราจะเล่นเป็นท่า upright row นะครับผม อาจจะใช้เป็นบาร์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเคเบิลก็ได้นะครับ เราจะเล่นทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซต เล่นทั้งหมด สาม เซต เป็นอย่างน้อยครับ และท่าที่ สี่ นะครับ คือท่า reverse fly pec deck ก็คือเล่นไหล่หลังนั่นเองครับ เราจะเล่นทั้งหมด สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซต และเล่นทั้งหมดเนี่ย สามถึงสี่ เซตครับ และท่าที่ ห้า ก็คือท่า face pull ท่านี้เน้นหัวไหล่ด้านหลังเป็นหลักนะครับ ท่านี้จะเล่นทั้งหมด สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซต เล่นทั้งหมด สามถึงสี่ เซตเช่นกันครับ ท่า dumbbell side lateral raise คือกุญแจสำคัญของไหล่กว้าง อย่ามองข้ามมันครับ ถ้าคุณฝึกถูกต้องไหล่ของคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนครับ ลองนำไปฝึกดูแล้วมาแชร์ผลลัพธ์กันครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไรต่อไป